กราบสวัสดีด้วยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันนะคะ ค้างนิดนึงนะ โอเค มาเริ่มกันเลย รับรางวัลประจำวันนะ ลองไปเล่นดูได้นะคะ ก็สนุกดีนะ ตอนนี้เลเวลแปด เราจะมาเล่นด่านอันนี้นะ ห้า วี ห้า เริ่มจับคู่ ตอนนี้ก็อยากเก็บเหรียญให้ได้ประมาณสักหมื่นแปดนะคะ เอาไปซื้อตัวละครเกม อุ๊ย ธนูไปเอามาแล้ว อันนี้ก็ได้ เราจะไม่มีทางเอาไอ้ตัวผู้หญิงนั่น เฮ้ย ตัวนี้ไม่เคยลองเลยต้องลอง skin วิ่ง โอเค ถ้าเลเวลสูงๆก็จะเพิ่ม skin ตัวนี้มาให้นะ เอาไว้ใช้ โอเค รอโหลดแป๊บนึง ต้องโหลดให้เปอร์เซ็นต์เต็มนะ รอสักครู่ นานจัง โอเคมาแล้ว ใช้ตัวนี้ โอเคไป โอ้ อันนี้เป็นอะไร อาจจะมาทางนี้นะ หรือไม่ก็ไปอัปเดตเลือดก่อนก็ได้นะคะ ด้วยการฆ่าพวกสัตว์เดี๋ยวมันจะมีมาให้นะ นี่นี่เห็นไหม ขึ้นมาแล้วไอ้ตุ่มสีเหลืองๆ นี่บอสไม่เอา นี่สู้ตัวนี้ก็ได้ อืมมีศัตรูอยู่แถวนี้ เมื่อไหร่เรื่องมันจะหมด โอเคเรื่องสองมาแล้วครับไม่โดนหรอกเว้ยโอ้โอ้ตายแล้ววิ่ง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 โอ้ยมันชอบค้างตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ไม่แย่มากสักเท่าไหร่อืม โอ้ยไม่อยากเป็นคนเดียวก็อย่างนี้แหละ แน่อันนี้คือคีย์ไปที่จุดไอ้นี่นะคะ มันก็จะให้เราไปตรงจุดเริ่มต้นเพื่ออัปเดตเลือดหรือไม่ก็ไอ้นี่นะ หนีมันจากจุดไอ้นี่นะคะ แต่ต้องไปแอบที่พุ่มไม้ก่อนนะ ไม่งั้นก็จะโดนโจมตีนะคะว่าเอ๊ะเกมนี้มันดีก็ลองไปโหลดดูมันก็ได้นะ ไม่ว่ากันตัวนี้เหมือนสู้ได้แบบระยะประชิดเท่านั้น น่าจะใช่นะอืม โอเค มาแล้วตัวเอง อืม นี้ อ๋อ จะเป็นอย่างนี้ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยทีดีกว่า เอ๊ะอย่ามาทางนี้ โอเคแล้วก็คีย์กลับ ถ้า ถ้าเราตายมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะคะ ยิ่งตายหลายๆครั้งยิ่งเวลานับถอยหลังยิ่งเยอะนะ ก็เลยคีย์ดีกว่า คลิปนี้เราก็จะอัดนานๆนะ เพราะว่าคำนี้โรงเรียนจะเปิดแล้ว แล้วก็ไม่สบายด้วยนะ ก็ไม่ค่อยได้อัดแล้วนะคะ โอ้ย แล้วก็จะไปสู้กันเลย โอ้ยหนีออกมาหนีออกมา นี่นะคะ ถ้าตายเวลาแล้วเถอะหรือไม่ก็สามารถดูสาเหตุการตายได้นะ อืม เดี๋ยวเพิ่มพลังสปีดกัน อัปเดตไปเลยนะ จะได้แบบ ตีได้เลเวลสูงๆ เสียงใครเนี่ย มาแล้ว อัปเดตเลือดก่อนนะ ลุยต่อลุยต่อ มันบุกกันมาเยอะจัง โอ้ยตายแล้ว นี่เราจะปลุกถึงป้อมมันไหมเนี่ย ดูสาเหตุการตายสิ อืม เหมือนเราถูกฆ่าโดยตัวนี้นะคะ สีแดงๆนี่ แล้วสนับสนุนโดย นี่คือเพื่อนเรานะคะ โอเค ป้อมถูกทำลาย ไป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  อืม โอเค เริ่มต่อ เริ่มต่อ โอ้ตายแล้ว <gasps> อีกแล้วเหรอ อีกสิบนาที รอสักครู่นะคะ โอเคมาแล้ว ไปเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คราวนี้แหละพลังจะแข็งแกร่งที่สุด นี่โอ้ เฮ้ย ป้อมถูกทำลายอีกแล้วอ่ะ คราวนี้เราจะปลุกตรงเลย หน้าไหนจะต้องโดน โอ้ยตายแล้วตาย โอ้ย ตายแน่ อืม ไหนๆก็ตายแล้วงั้นขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะคะ คงเล่นได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเหมือนที่อาจจะอาจได้แต่เพียงแค่นี้นะ อย่างนั้นก็ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ